ผมต้องพยายามปลุกตัวเอง หลังจากที่นอนไปได้แค่1ชั่วโมง 7 โมงเช้าของวันอาทิตย์ มันควรจะเป็นวันและเวลาที่ผมตื่นเต้น และเร่งออกจากบ้าน เพื่อจะได้ไปพบเจอกับสถานที่ใหม่ๆที่ผมไม่เคยไป แต่มันไม่ใช่วันนี้ วันที่ผมผ่านเรื่องราวหนักๆมาเกือบ3อาทิตย์ ผมมีนัดตอน 7 โมงเช้ากับพี่ฝน รุ่นพี่ที่สนิท
ครับฮะ
และแฟนหนุ่มที่อาศัยอยู่ต่างรัฐ
It's okay.
พร้อมด้วยรุ่นน้องของพี่ฝนอีก1คน
Morning, Jack.
Morning, how are you?
Yeah, good, good.
What's your name?
Ollie.
Oli. Nice to meet you, Oli.
Do you know any?
ทั้งสองคนเป็นคนแปลกหน้าที่ผมเพิ่งรู้จัก และได้เจอเป็นครั้งแรก โอลี่เป็นหนุ่มชาวเบลารุส ประเทศทางยุโรปตะวันออกที่คนไทยน้อยคนนักที่จะรู้จัก
Somewhere like
เราคุยกันถูกคอ
Yeah, a month ago.
เพราะส่วนตัวผมเองแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างสนใจการล่มสลายของสหภาพโซเวียต
Really good.
โอลี่ได้ให้คำตอบได้ในหลายๆคำถามที่ผมเคยสงสัย
Very beautiful.
ส่วนน้องวี รุ่นน้องของพี่ฝนนั้น เป็นน้องที่น่ารักคนหนึ่ง เป็นสาวน้อยที่ยิ้มง่าย ร่าเริง และมี passion กับอนาคตของตัวเอง แต่ก็ยังมีบางเรื่องที่ยังสับสนในชีวิต และไม่รู้ว่าจะต้องทำ อะไรต่อไป
Thank God we don't have bears on the street.
แต่ผมเชื่อว่าน้องมีคำตอบให้ตัวเองอยู่แล้ว
But there's a lot of them and
เพียงแค่ยังไม่แน่ใจว่าสิ่งที่คิด
they're not aggressive.
จะเป็นไปอย่างที่คาดหวังหรือเปล่า
Don't see anything.
แต่นั่นแหละที่เรียกว่าชีวิต
Biting it fine.
ที่เราต้องลองถูกลองผิดเสมอไป มันทำให้ผมกลับมามองย้อนดูตัวเองว่า ผมเองอยู่ช่วงไหนของห่วงโซ่อาหารกันแน่ ใช่ครับผมมี passion ที่มันติดค้างมาหลายปี มันคงถึงเวลาที่ผมควรออกเดินทาง และไล่ตาม passion ที่ตัวเองเคยฝันไว้ และนั่นก็คือที่มาของช่อง Walking to the Moon เรามุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลีย เมืองที่ผมใช้ชีวิตส่วนใหญ่ไปกับการเรียน ทำงาน และคาดหวังว่าจะมีชีวิตที่ดีขึ้น เหมือนกับคนไทยทุกคนที่อยู่ที่นี่ เส้นทางที่เรามุ่งหน้าไปนี้ เป็นเส้นทางที่ผมคุ้นเคย และมีความทรงจำอันหลากหลายในสถานการณ์ที่ต่างกันไป แต่สถานที่ที่เราจะไปวันนี้ ผมเองยังไม่เคยไป Cathedral Range หรือสถานที่ที่เรากำลังมุ่งหน้าไปในวันนี้ เราเดินทางมาเกือบจากชั่วโมงครึ่ง ผ่านมาหลายเมืองระหว่างทาง และเราก็มาหยุดที่เมืองบัคสตัน เมืองเล็กๆก่อนที่เราจะถึงเป้าหมาย เราทั้ง4คนแวะที่ปั๊มน้ำมันเล็กๆในเมืองนี้เพื่อหาอาหารเช้ารองท้อง ก่อนที่การเดินทางด้วยเท้ากำลังจะเกิดขึ้นภายในไม่กี่นาทีข้างหน้า เบอร์เกอร์ของร้านนี้อร่อยดี สมกับข้อความที่เขียนไว้หน้าร้านว่า The best burger in the town ก็คงเป็นอย่างที่ป้ายบอก เพราะภายในเมืองซึ่งเล็กมากๆ ผมเองก็ไม่เห็นว่าจะมีร้านเบอร์เกอร์ที่ไหนอีกเลย เรามุ่งหน้าต่อไปหลังจากที่ได้เพิ่มพลังงานให้แก่ร่างกาย ภายในไม่กี่นาทีต่อมา เราก็มาถึงเป้าหมายของเรา Cathedral เป็นภูเขาใหญ่ที่ตั้งโด่อยู่กลางพื้นที่ราบ และเห็นเด่นเป็นตระหง่านมาแต่ไกล ชื่อของ Cathedral แปลว่าโบสถ์ใหญ่ ที่ตั้งตระหง่านรอให้คนเข้าไปพักชำระจิตใจ สารภาพบาป หรือแม้แต่เป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจสำหรับใครหลายๆคน ผมเองก็หวังพึ่งว่า สถานที่แห่งนี้จะช่วยผมได้บ้าง คงไม่ทางใดก็คงจะเป็นทางหนึ่ง สถานที่แห่งนี้เหมาะสำหรับการเดินป่าและแคมปิ้ง เหมาะสำหรับทำกิจกรรมภายในครอบครัวหรือกับกลุ่มเพื่อน ที่ที่เราจอดรถมีลำธารเล็กๆไหลผ่าน อากาศที่นี่ตอนนี้ต่ำกว่า 10 องศาแน่นอน ยิ่งต้นไม้ที่รายล้อมไปทั่วพื้นที่ยิ่งทำให้อากาศที่นี่หนาวเย็นขึ้นไปอีก เส้นทางการเดินป่าของเราวันนี้ รวมทั้งหมดแล้วไม่น่าจะเกิน 10 กิโลเมตร และคงใช้เวลาไม่น่าจะเกิน 3-4 ชั่วโมง เราเดินไปตามเส้นทางที่ชื่อว่า Sugarloaf Peak เส้นทางที่เราคิดว่าสวยที่สุดและระยะสั้นที่สุด เพราะน่าจะเหมาะกับเพื่อนร่วมทางของผมในวันนี้ นี่เป็นครั้งแรกในรอบ 3 อาทิตย์ที่ผมกลับมาทำกิจกรรมที่ผมเคยชอบอีกครั้ง แน่นอนว่าการเริ่มต้นกับอะไรอีกครั้งมันไม่ใช่เรื่องยาก ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากทำกับมันมากแค่ไหน มีคนเคยถามผมว่าการเดินป่ามันสนุกยังไง ทำไมต้องลำบากตัวเอง วันหยุดของผมควรเป็นวันที่ต้องพักผ่อนร่างกายจิตใจไม่ใช่เหรอ แต่สำหรับผมแล้ว การเดินป่าไม่ใช่แค่การเดินเพื่อให้ไปถึงเป้าหมาย แต่มันคือการเสพความสุขระหว่างทาง การเรียนรู้และเข้าใจธรรมชาติที่รังสรรค์มาเป็นเวลาหลายล้านปี กว่าจะมาถึงจุดที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน มันต้องผ่านการคัดกรองโดยธรรมชาติมาไม่รู้ต่อเท่าไหร่ ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดอาจจะไม่ใช่ผู้ที่รอดเสมอไป แต่มันยังหมายถึงผู้ที่รู้จักการปรับตัว และเรียนรู้ที่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ตัวเองอยู่ในขณะนั้นด้วยเช่นกัน ระยะการเดินทางในช่วง 4 กิโลเมตรแรก เป็นไปได้ด้วยดี ไม่ยากเกินไปสำหรับมือใหม่ ถือว่าเป็นการวอร์มร่างกาย ก่อนจะไปเจอของจริงข้างหน้า การเดินช่วงนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่เราได้อยู่กับตัวเองมากที่สุด เพราะมันเป็นช่วงที่เราให้ความสนใจกับตัวเอง และคิดทบทวนเรื่องราวต่างๆที่เข้ามา การอยู่กับตัวเองในสถานที่ใหม่ๆท่ามกลางธรรมชาติที่รายล้อมไปด้วยความเงียบสงัด เสียงนกและเสียงต้นไม้ที่เคลื่อนไหวเสียดสีกันไปมา เป็น background music ที่เข้ากับช่วงเวลาที่เราโหยหาความสุขจากธรรมชาติมากที่สุด ผมขอเรียกสิ่งนี้ว่า forest therapy แล้วกันครับ สักพักเราเดินมาถึงจุดที่ยากที่สุดของการเดินทางในครั้งนี้ จุดที่ผมยังอึ้งกับเส้นทางที่อยู่ตรงหน้า มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยว่า เราจะผ่านหน้าผาที่สูงชันแบบนี้เพื่อปีนขึ้นไปสู่ยอดเขาข้างบนได้ ส่วนตัวผมแล้วคงไม่ใช่ปัญหาที่ใหญ่มากนัก สำหรับการปีนขึ้นสู่ยอดเขานี้ ถ้าไม่รวมเรื่องของการกลัวความสูงของผม แต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับน้องคนเล็กสุดในกลุ่ม น้องวีมีท่าทีที่กลัวและใช้เวลาทำใจอยู่สักพัก แต่ด้วยสปิริตของน้องเองที่พยายามจะไม่เป็นตัวถ่วงของทีม น้องก็กล้าที่จะตัดสินใจปีนสู่ยอดเขาที่น้องไม่เคยคิดว่าน้องจะสามารถทำได้ โดยมีผมและโอลี่คอย support น้องอยู่ห่างๆ เราใช้เวลาเกือบๆชั่วโมงจากจุดที่ยากที่สุด และแล้วเราทั้งสี่คนก็ขึ้นมาถึงจุดสูงสุดของภูเขาลูกนี้ ภาพตรงหน้าทำให้เราทั้งสี่คนหายเหนื่อย หายกลัวเป็นปลิดทิ้ง บางคนอาจจะคิดว่า ความสำเร็จคือการได้มายืนอยู่บนจุดที่สูงสุดแห่งนี้ แต่สำหรับผมแล้ว ความสำเร็จคือความกล้าต่างหาก กล้าที่จะก้าวข้ามความกลัว และมุ่งมั่นต่อเป้าหมายข้างหน้า เพราะถ้าขาดสิ่งเหล่านี้ จุดหมายก็ไม่ใช่ความสำเร็จเสมอไป หากแต่เป็นการเรียนรู้และการตัดสินใจในระหว่างทางต่างหาก เพราะถ้าคุณไม่เรียนรู้เรื่องราวต่างๆ เป้าหมายนั้นก็คงไม่ใช่เป้าหมายที่มีค่านักสำหรับนักเดินทาง เราใช้เวลานั่งพัก สูดบรรยากาศข้างบนได้สักพัก และแล้วก็ถึงเวลาโบกมือลาภูเขาโบสถ์ใหญ่ลูกนี้สักที การเดินลงจากจุดที่สูงสุดสู่จุดที่ต่ำสุด มันไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกัน ต่างกันกับเวลาที่เดินขึ้น เราต้องรวบรวมพละกำลังเพื่อก้าวขึ้นสู่ยอดที่สูงสุด อาจจะเหนื่อยหายใจไม่ทันด้วยอากาศที่เบาบางลง บวกกับความท้าทายระหว่างทาง แต่การเดินลงไม่ใช่แค่เหนื่อย แต่มันต้องใช้ความอดทนของกล้ามเนื้อที่ขา ที่ต้องใช้พยุงร่างกายลงอย่างปลอดภัย ก้าวแต่ละก้าวแอบแฝงไปด้วยสติและความระมัดระวัง เพื่อไม่ให้เผลอก้าวพลาด เพราะถ้าพลาด นั่นหมายถึงชีวิตที่อาจจะไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิม การใช้ชีวิตก็เช่นกัน การเรียนรู้อย่างมีสติ เรียนรู้ในช่วงชีวิตที่ต่ำสุดและสูงสุด เพื่อให้เป็นภูมิคุ้มกันให้ตัวเองในอนาคต ประสบการณ์จะสั่งสอนให้เราเข้มแข็ง มีคนเคยบอกว่า การที่เราไม่เคยเรียนรู้ความผิดพลาดในอดีต จักรวาลก็จะส่งความผิดหวังความเสียใจเข้ามาในรูปแบบเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าเสมอ จนกว่าวันหนึ่งเราจะเรียนรู้และใช้มันเพื่อป้องกันตัวเอง ถึงวันนั้นความผิดพลาดเดิมๆก็จะไม่เข้ามาอีก เพราะเราได้เรียนรู้มันแล้วเช่นกัน เราใช้เวลาเดินลงเกือบๆ2 ชั่วโมง ภูมิประเทศค่อยๆเปลี่ยนไป จากทางเดินที่เป็นหินขรุขระกับทางเดินเล็กๆที่บางช่วงต้องพยายามปีนป่ายข้ามไป กลับกลายเป็นต้นไม้สูง ความชื้นจากละอองอากาศทำให้อากาศเย็นลงอย่างขนลุก พระอาทิตย์ที่อยู่ตรงหน้าค่อยๆเลื่อนต่ำลงจนเกือบจะมืด เราต้องเร่งฝีเท้าเพื่อให้ไปถึงจุดจอดรถก่อนที่จะมืดไปกว่านี้ สักพักเราก็มาถึงเป้าหมาย พร้อมกับความเหนื่อยล้าจากการใช้กล้ามเนื้ออย่างหนักระหว่างขาลง ทุกคนต่างมุ่งหน้าไปสู่ห้องน้ำเพื่อทำธุระส่วนตัว แต่ผมขอใช้ช่วงเวลานี้ไปล่ำลาลำธารเล็กๆข้างๆที่จอดรถ พร้อมกับสัมผัสความเย็นของน้ำ น้ำที่เย็นราวกับเป็นน้ำที่ไหลมาจากยอดเขาหิมาลัย ผมใช้เวลานั่งพักสักครู่พร้อมๆกับการบอกลากับสถานที่แห่งนี้ ผมบอกกับตัวเองว่า ผมจะกลับมาที่นี่อีกครั้ง ในฤดูที่ไม่หนาวเย็น และเงียบเหงาแบบนี้อีก ขอบคุณสถานที่แห่งนี้ แม้เราเพิ่งรู้จักกัน แต่เหมือนเรากับว่าเราเข้าใจกันยิ่งกว่าใคร สถานที่ที่ทำให้ผมรู้ว่าชีวิตของผมมีค่ามากกับโลกใบนี้ การช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีม การแนะนำจากประสบการณ์ของผมกับเพื่อนๆเป็นประโยชน์กับพวกเขามาก ขอบคุณเพื่อนร่วมทางและเพื่อนใหม่อีก2 คน การเปิดรับสิ่งใหม่ๆ รู้จักคนใหม่ๆ เป็นการเยียวยาเรื่องราวในอดีตได้ดีทีเดียว ข้อคิดและมุมมองจากเพื่อนใหม่ เป็นข้อคิดที่ผมต้องเอะใจ และพร้อมที่จะยอมรับการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เปลี่ยนเพื่อรออะไรบางอย่างในชีวิต ที่ผมเคยทำมันหล่นหายไปในระหว่างทางที่เดินมา